สวัสดีครับ อยู่กับผม Canon SetUp Mountain นะฮะ ตอนนี้เราอยู่กลางทะเลทราย map ใหญ่นะฮะ ตอนนี้เรากำลังช่วยเพื่อนยิงอยู่ เราต้องค่อยๆเข้าไปอย่างช้าๆนะฮะ เราต้องดูสถานการณ์ดีๆก่อน และแอบย่องไปด้านข้าง อย่าให้ศัตรูรู้ตัวเด็ดขาด ต้องค่อยๆไป ค่อยๆไป ศัตรูจะเห็นหรือไม่ ศัตรูจะเห็นหรือไม่ ตอนนี้ ก็ไม่เห็น ไม่เห็น โอ้ยังรอดไปได้อยู่ เราอย่าลืมฟาร์มนะฮะ เราต้องฟาร์มไว้ก่อน เปิด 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 แม้เพื่อนจะยิงอยู่ เราต้องฟาร์มตังค์ไว้ก่อนนะฮะ ฮะ ไม่มีของให้เก็บแล้ว ไปไปไปแอบแอบแอบไม่มีใครเห็น ไม่มีเห็น เห็นหรือเปล่า ไม่เห็น เพื่อน down ไปหนึ่งแล้วครับ ตอนนี้ ทำไงต่อ ทำไงต่อ เราแอบข้างปั๊บหยิบปืน sniper มา วันนี้เราจะมา present DMR 14 นะฮะ กับลูกซองคู่ใจของผมนะฮะ SG-A12 นะฮะ ขอเปลี่ยน sniper ก่อน มา เราจะเล็งยิงอีกนี้ อ้าวมันล้มไปแล้ว เอาตัวนั้นกัน เกาะห้าเกาะห้าเกาะเรียบร้อย เกาะห้าครับผม นี่ได้เกาะห้าแล้วหนึ่ง แต่ก่อนจะไปเราต้องดูก่อนนะฮะว่ามีศัตรูอีกหรือเปล่า ถ้าไม่มีแล้วเราค่อยๆค่อยๆย่องนะฮะ ย่องไปฟาร์มก่อนฮะ อย่าลืมไปฟาร์ม ฟาร์มก่อน ฟาร์มต้องมาก่อน ที่ไหนเราไปเอาของก่อน ตอนนี้เรารีบไปฮะ รีบไป วิ่งไปอย่างช้าๆ วิ่งไปอย่างช้าๆ ตอนนี้ฮะ เราต้องรีบดมของให้เร็วที่สุด เคลียร์ของที่ไม่ได้ใช้ออก เคลียร์ของที่ไม่ได้ใช้ออก แล้วโยนมันทิ้งไปนะฮะ เอาครับ ตอนนี้เราจะถึงศพถุงผมหายไปไหนถุงข้างบนนี้เราต้องปาควันก่อนนะฮะ เพื่อความปลอดภัยในการดมของนะฮะ ปาไปก่อน ปาไปก่อน จะได้ safe safe นะครับ รอควันแตะมาปุ๊บ วิ่งไปเลย นี่คือถุงศพ โอ้โห ม่วงกระจาย ม่วงกระจาย บอกเลยว่าอ้วนอ้วนอ้วนพลีแน่นอน ของเต็ม ของเต็ม ทำไงดี ทำไงดี เอาเปลี่ยน เอาเก็บรองเท้า เอาเปลี่ยนกระเป๋า เปลี่ยนกระเป๋า ทิ้งไป โอเค เก็บ M4 ไปก่อน อย่าเพิ่งดม อย่าดมของนะฮะ ต้องรีบ ต้องรีบ ดูของที่มีค่าที่สุด แล้วไปแอบก่อน ลงไปแอบ ปึ๊บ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  เราต้องไปหาที่ทิ้งของนะฮะ เพื่อไม่ให้ของหายนะ แต่เราก็ ผมไปหาที่แอบก่อนเพื่อจะได้เอาของเข้า safe ก่อนนะฮะ เพื่อความปลอดภัยนะครับผม ตอนนี้ผมเอาอะไรดี เอาเลย เอา M4 เก็บละกันแล้วก็เดี๋ยวผมจะทิ้ง เปลี่ยนกระสุนซองก่อน ทิ้งกระสุนซองแล้วกัน ไม่น่าได้ใช้แล้ว เปลี่ยนเก็บเกาะ5ก่อน เก็บเกาะ5เอากระสุน เปลี่ยนทิ้งไปนะ เก็บของที่มีค่าก่อนนะฮะ อย่าลืมนะ ต้องดูของที่มีค่าเข้า safe ไว้ก่อนนะครับผม แล้วเราจะไปดมของอีกรอบหนึ่งนะฮะ ทิ้งของที่ไม่มีค่าออกไปให้หมด อุ้ยมีศัตรูมีศัตรูเอาหยิบลูกซองทำไมเนี่ย หยิบมาหยิบมา หยุดอ่ะ มันหลบหลังหิน มันหลบหลังหินนะ เราต้อง อย่าใจร้อนนะอย่าใจร้อน ค่อยๆค่อยๆค่อยๆ เล็งไปฮะ เล็งไป มันไม่โผล่ มันไม่โผล่ ต้องบอกให้เพื่อนเราสั่งระเบิดไประเบิดมาหน่อยแล้ว เพื่อนไปเลย ฮะเพื่อนผมเหมือน เครื่องบินทิ้งระเบิดฮะดูฮะเขาจะขว้างระเบิดแบบ บอกได้เลยว่า นึกว่าแบบ ถล่มฮิโรชิมาบึ้มบั้มบึ้มล้มไปแล้วครับ โอ้โห ระเบิดตุ้มตั้มตุ้มตั้ม บอกได้เลยฮะรุนแรงมากนึกว่าเครื่องบินทิ้งระเบิดมาเองนะครับเนี่ย โอเคตอนนี้เริ่มรู้สึกปลอดภัยแล้วเราก็เฮ้ยข้างบนมีเหรอ ไม่เห็นแต่ผมขอเก็บของก่อนเก็บของก่อนเก็บของก่อนเก็บของเก็บของเก็บของ เก็บของ กุญแจไม่น่าจะเปิดแล้วทิ้งไว้ก่อนทิ้งไว้ก่อน เก็บของเอากระสุนไว้ก่อนนะฮะเพราะว่าเดี๋ยวเผื่อต้องใช้งานนะฮะ เก็บยาไว้ก่อนเก็บยาไว้ก่อน ไม่มีนี่นะโอเคงั้นเดี๋ยวเราจะไปดมของต่ออีกรอบนะฮะไม่เหลืออะไรเลยตรงศพนี้ งั้นเอาเก็บเอายามาไว้ก่อนยามาไว้ก่อน โอเคเราไปดมของต่อฮะศพผมยังดมไม่หมดเลยเนี่ยของเต็มเลยฮะปุ๊บปุ๊บเก็บยาเก็บยา โอ้ยโอ้ยโดนยิงโดนโอ้ยโอ้ยดาวไปแล้วโอ้ยโอ้ยโอ้ยชุบหน่อยชุบหน่อยชุบหน่อย ตีมาชุบหน่อยมาชุบหน่อย ชุบหน่อย ชุบก่อนชุบก่อนชุบก่อน โอเค เราลุกขึ้นมาฮะเราต้องรีบปั๊มยาฮะแต่ตอนนี้ผมใส่กระเป๋าจัดเรียงนะฮะมันมี option ที่ทำให้เราสามารถกินยาได้ไวขึ้นนะครับผมนี่เห็นไหม แค่วินิดๆก็เสร็จแล้วนะครับผมและกินยาเนี่ยจะไวขึ้น2เท่า 50% นะฮะ หรือ2เท่านั่นแหละเรียกยังไงก็ได้นะครับผมโอเคตอนนี้เราก็ต้องรอดูนะฮะ ผมขอหยิบลูกซองก่อนเพราะว่ารู้สึกว่าจะพิษซ้ำศพไว้ก่อนเดี๋ยวมันมาชุบเดี๋ยวมันมาชุบนะฮะ เอาแล้วเฮ้ยผมจะ เกาะห้าเกาะห้าเรียบร้อยเกาะห้าโดนผมได้อีกตัวแล้วเกาะล้ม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  โอเคเพื่อนยิงเกาะสี่ดาวแล้ว ชุบหน่อยชุบหน่อยชุบหน่อย เรียบร้อยฮะ ต้องรีบกินยาต้องรีบกินยากินยาน้ำก่อนกินยาน้ำก่อนนะฮะแล้วตามด้วย ยา นะฮะแล้วก็เราต้อง ดูรอบๆก่อนนะฮะอย่าเพิ่ง รีบกระตกตากนะครับผม นะฮะ ตอนนี้เราศัตรูอยู่ฝั่งตรงข้ามโอเค แต่ผมยังมองไม่เห็นเลยฮะแต่เพื่อนน่าจะเห็นแล้วผมว่าผมไปอ้อมดีกว่าไปอ้อม เผื่อช่วยเพื่อนนะแต่ก็ต้องระวังนะเวลาเราอ้อมมาปุ๊บอะเสียงเวลาเราวิ่งมันจะดังมากนะครับถ้าเราเดินมันจะเบาคือระยะการรับรู้ของศัตรูจะน้อยลงนะครับผมถ้าเราวิ่งนี่ประมาณ50เมตรได้มั้งฮะ แต่พอเดินมันจะสั้นลงนะครับ จะค่อยๆย่องย่องไป ย่อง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 ไปครับ ยังไม่เจอฮะ ผมนึกว่าศัตรูมาอ้อมหรือเปล่านะ อ๋อเพื่อนบอกว่ามันอยู่ตรงนู้นแล้วฮะ ผมจะค่อยๆไปค่อยๆไปอย่างช้าๆช้าๆนะฮะ ศัตรูมันก็ไม่โผล่สักทีผมกะว่าถ้าศัตรูมาอ้อมนะฮะผมจะซัดมันด้วยลูกซองเนี่ยที่ผมพกมานะฮะ จริงๆผมพกลูก3มาแต่ว่ารู้สึกว่ามันตึงมากเลยเปลี่ยนลูก4เลยนะฮะเพื่อความเร้าใจนะครับ นะฮะเฮ้ยบอทเกิดครับบอทเกิดอีกข้างล่างข้างล่างข้างล่าง มันอ้อมมันอ้อมมันอ้อม มันอ้อมโดนแน่โดนลูกซองแน่โดนลูกซอง โดนลูกซองอยู่ไหน อยู่ไหนนี่ไงโดนยิงว้าวว้าวอ้าวอ้าวบอทเหรอ บอทแน่ๆเลยฮะ กระสุนลูกซองผมเหลือแค่จำนวนจำกัดฮะเหลือแค่5เม็ดเท่านั้น5เม็ด นะฮะ เพื่อนบอกตำแหน่งศัตรูแล้วฮะเดี๋ยวผมต้องรีบวิ่งไปอันนั้นคือบอทนะครับที่อยู่บนเนินเขานะฮะ ก็บางทีเราไม่ต้องยิงบอทก็ได้เพื่อให้มันเป็น living observer นะฮะ โอ้โหบอทมันยิงกระจายเลยฮะ ต้องวิ่งไปต้องรีบวิ่งไปซับเพื่อนซับเพื่อน มันอยู่ตรงไหนนะอยู่ตรงไหนนะอยู่ไหนนะโอเค มันอยู่ตรงนั้น เราต้องค่อยๆนะค่อยๆเพื่อนบอกว่าอยู่ไหนเราต้องค่อยๆ support เพื่อนไปเรื่อยๆฮะ มันอาจจะวิ่งหนีไปข้างหลังก็ได้เราต้องรอดูก่อนนะวิ่งไปวิ่งไป วิ่งไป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  โอ้โหตอนนี้โอ๊ย ไอ้บอทเวน หัวเลยหัวยิงอยู่นั่นแหละแม่เลือดมันลดนะเห็นไหมเนี่ย ยาน้ำยิ่งมีน้อยๆอยู่ เอายาน้ำ8นี่น้อยแล้วนะ <laughs> โอเคฮะมันอยู่หลังหินนะทำไงดีทำไงดีผมต้องรอมันโผล่ต้องรอมันโผล่ ไม่งั้นโผล่ไปอาจจะโดนมันยิงโป๊ะแปะร่วงก็ได้นะฮะ โอเคเดี๋ยว ผมเหมือนจะมีอ๋อผมมีไอ้นี่อยู่นี่นะมีสแกนอยู่นะฮะปาเช็คปาเช็ค ปาเช็คหน่อย โอ้ยเห็นเป็นตัวเลยเห็นเป็นตัวเอาละฮะ มันโผล่ยิง โอ้โหเปลี่ยนปืนช้านะฮะ มันนิ่งมันเล่นลิ้นมันเล่นลิ้น จะยิงได้มันไม่โผล่สักทีโผล่หมดไปแล้ว เอาไงดีเอาไงดี งั้นเดี๋ยวเตรียมชาร์จดีกว่าผมจะ เอาไงดีเอาไงดี งั้น จะเปลี่ยน M4 ก็ผมก็ยิงไม่แม่นอีก งั้นใช้เป็นลูกซองเอ้ยลูกซองลูกซองได้เรียบร้อยฮะ ลูกซอง50 เมตรนะฮะ บอกได้เลยแตกอุ้ยอุ้ยโอ้โหดีอาม่วงดีมาม่วง เสร็จโจรเสร็จโจรผมขอทิ้งของก่อน เอาไปซ่อนเอาไปซ่อน ไม่รู้ละขอเอาไปทิ้งก่อนละเพื่อไปเก็บ DMR ม่วงนะฮะเพราะของเราก็ไม่ค่อยเท่าไหร่ทิ้งปืนลูกซองด้วยลาก่อนลูกซองและ DMR ม่วง DMR สกาวนะเก็บมาแล้วเปลี่ยนของเปลี่ยนโอเค รองเท้าเบาขอมาเลยละกัน ไปดมของต่อฮะเราต้องรีบแล้วเพราะว่า มันตึงมากฮะ ของตรงนั้นก็เยอะต้องรีบไปเก็บก่อนรีบไปเก็บก่อน ฮะ นี่เราต้องรีบวิ่งไปเซตของไปนะฮะเพื่อความไวในการดมของ ดูซิมีอะไรบ้างเอาเก็บมาก่อนเก็บมาก่อนเปลี่ยนเลย เบา ยางั้นเก็บยาตุนยาไว้ก่อนเอายา อันนี้แพงนะ 2,000 อัพนะครับผมยาฉีดสีแดงนะฮะ วิ่งไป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 มีของอะไรให้ดมไหมไม่มีแล้วอันนี้ไม่มีแล้ว อันนี้ล่ะอันนี้ก็ไม่มีแล้วอุ้ยมีอะเก็บก่อนเก็บก่อนเมื่อกี้ยังดมไม่เสร็จนะฮะ เก็บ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 เมื่อกี้คนละ 2,000 นะเก็บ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  เก็บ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  เชื่อมป้องกันอันนี้ละกันเอาอันนี้ละกัน ผมคิดว่าผมเปลี่ยนรองเท้าดีกว่าเอาใส่รองเท้าไปเลยนะฮะเพราะว่าน่าจะ โอเคกว่าแล้วเก็บเครื่องขยายเสียงเชื่อมป้องกันไป เก็บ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  โอเคเอ้ยผมจำได้แล้วเดี๋ยวผมต้องไปดมศพ5เพราะว่าผมยิงเกาะ5ตายเมื่อกี้เกาะ5จ๋าเกาะ5เกาะ5จ๋าแต่ผมขอดมของอื่นก่อนแป๊บหนึ่งแป๊บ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  เกาะ5เกาะ5จ๋าเกาะ5จ๋าเกาะ5จ๋าถึงศพเกาะอ้าว ศพเกาะ5ไปไหน ฮัลโหลศพเกาะ5ไปไหนเนี่ยไอ้ตี ศพนี้กูยิงศพนี้กูยิง ศพนี้กูยิง มันไม่มีที่อื่นแล้วมีตัวเดียวเกาะ5มึงเห็นไหม มึงเห็นไหมเกาะ5โอเคโอเคโอเค โอเคนี่ฮะเพื่อนที่ดีฮะก็จะไม่โดดี้โดดีโดของเราไปนะฮะก็จะทิ้งไว้ให้นะครับผม เพราะว่าเราเป็นคนยิงได้ตามกฎในทีมผมนะเวลา ยิงได้ใครยิงได้ก็คนนั้นเก็บไปนะครับผม นะฮะ เป็นกฎการ เล่นอย่างยั่งยืนนะฮะ ครับเราต้องรีบจ้ำแล้วฮะเหลือเวลา2นาที47วินะฮะ แต่เราต้องทิ้งของก่อนนะฮะว่า ทิ้งอะไรดี ไม่ต้องละมั้ง เปลี่ยนกระสุนกันเปลี่ยนกระสุนพร้อมยิงฮะเผื่อเจอใคร เราจะไปดมของครั้งสุดท้ายนะฮะดูก่อนว่า มีอะไรเหลือให้เราบ้าง แล้วเราจะได้รีบวิ่งไปออกเลยนะฮะเราต้องเอาตัวรอดให้ได้ผมเป็นสาย survivor นะฮะ ต้องรอดต้องรอด มีอะไรให้ดมอีกไหมนะอย่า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  โอ้ แค่5หลอดก็นี่หลักหมื่นแล้วนะครับ วิ่ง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 เอาวิ่งไปพี่ตูนวิ่งไปพี่ตูนวิ่ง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 ไปพี่ตูนวิ่งออกวิ่งออกวิ่งออกไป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  วิ่งไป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  ว้าวเพื่อนใจดีนะฮะทิ้งยาหลอดม่วงให้ด้วยนะฮะโอเคขอบคุณครับ อันนี้ขายสดได้853นะถ้าจำไม่ผิดนะครับ แต่อย่าลืมนะถ้ากินยาหลอดม่วงมันจะเลือดลดวิละ1นะครับผมให้คุณกินยาน้ำไปด้วยนะครับผมมันจะได้ไม่ลดนะฮะ คือส่วนบางคนก็กินยาน้ำก่อนแล้วค่อยฉีดยาสีม่วงนะครับบางคนก็ฉีดยาม่วงก่อนค่อยกินยาน้ำแล้วแต่สไตล์เลยนะฮะแต่ว่า ถ้าฉีดยาก่อนแล้วกินยาน้ำอ่ะมันจะเลือดลดไปประมาณ 1-2 ก่อนแล้วนะครับตอนนี้เราต้องวิ่งไปครับวิ่งไป วิ่งไปฮะ จุดโอ้ยจุดใกล้ปิดแล้วอีกไม่นานอีกไม่นานต้องรีบไปครับต้องรีบไป อย่าช้าอย่าช้าเด็ดขาดอย่าช้าเด็ดขาด วิ่งไปวิ่งไป เลาะขอบให้ได้มากที่สุดเพื่อความปลอดภัย วิ่งไปเลยวิ่งไปเลย ตีจะถึงแล้วนะฮะตอนนี้ผมต้องวิ่งแล้วก็สอดส่องไปด้วยนะฮะว่ามีคนหรือเปล่ามีคนหรือเปล่า โอ้รอบนี้น่าจะหน่อๆออกน่าจะแสนนะฮะ วิ่งไปวิ่งไปวิ่งไป นะฮะ เช็คของไปด้วยเช็คของไปด้วยอุ้ยตรงนี้สบายเลยฮะเพราะว่ามันเป็นมีที่กำบังเราฮะด้านหน้าก็ระวังแค่ด้านข้างนะครับผม ต้องระวังนิดนึงต้องระวังนิดนึง ว้าว น่าจะปลอดภัยนะฮะ สุดยอดไปเลยอ่ะอีก6วิเท่านั้น6วิเท่านั้น ระวังให้ดีระวังให้ดี เรียบร้อยโอ้โหออกมาได้แล้วครับผมเป็นไงฮะ ลูกซองนะฮะ กับคู่กับ DMR นะครับผมกระสุนม่วงนะครับเลเวล4นะ นี่ครับผลงานที่ผมยิงไปได้นะฮะออกมาเท่าไหร่รวมแล้วเป็น โอ้โห130,000รวมมูลค่าแล้วประมาณ 351,000นะฮะ ว้าวเยี่ยมไปเลยอ่ะ มันสุดไปเลยนะครับผม นะฮะออกมูลค่ารวมขนาดนี้นี่นานๆผมจะได้อย่างนี้ทีนะฮะก็ สำหรับวันนี้นะฮะก็อย่าลืมกดไลค์และ Subscribe ให้ผม Canon SetUp Mountain เพื่อเป็นกำลังใจนะฮะมาที่ว่าแน่ยังแพ้ลาเพราะลาไปก่อนสวัสดีครับ